ใกล้บ้านท่าน มาดูข่าวประชาสัมพันธ์นะครับในการจัดงานขายของพฤกษภัณฑ์ห้วยสะท้อนในรอบที่สองก็แจ้งมายังพี่น้องเกษตรกรครับปัจจัยการผลิตที่มีรายการพิเศษสินค้าดีมีคุณภาพและก็ลดแลกแจกแถมมากมายรวมถึงลุ้นกันรางวัลใหญ่ ในการจัดงานขายของพฤกษภัณฑ์ในรอบที่สองในวันพฤหัสที่สี่และศุกร์ที่ห้ากรกฎาคม ผมย้ำนะครับว่าในรอบนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสะสมความสมบูรณ์การเตรียมต้นทำสารการที่จะเข้าสู่ปัจจัยที่จะใช้ในระยะของการสะสมและการส่งเสริมการออกดอก วันพฤหัสที่สี่และศุกร์ที่ห้ากรกฎาคมนี้พบกันครับที่พฤกษภัณฑ์ห้วยสะท้อนตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น มาดูประเด็นคำถามจากกรณีที่พี่น้องเกษตรกรได้ถามในเรื่องของการฉีดล้างต้นหรือการพ่นป้องกันจุดสลายจุดสนิมนะครับในตระกูลคอปเปอร์ คือเราเข้าใจครับว่าคอปเปอร์ในความหมายของพี่น้องเกษตรกรคือคอปเปอร์ที่ใช้ในการป้องกันโรคพืชจุดสนิมหรือจุดสลาย ปัจจุบันเราก็จะเริ่มตั้งแต่สมัยก่อนเราเรียกคอปเปอร์เขียวคอปเปอร์แดงก็จะเป็นคอปเปอร์ออกไซด์คอปเปอร์ออกซิคลอไรด์คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์และก็คอปเปอร์ซัลเฟตในปัจจุบันจะมีผลิตภัณฑ์ออกมาใหม่นะครับทั้งในส่วนของคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ก็จะพัฒนาในระบบของการผลิตให้ละเอียดแตกตัวเร็วละลายไวความเป็นพิษลดลงและในปัจจุบันก็จะมีส่วนของลูกผสมกันระหว่างคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์กับคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์อย่างเช่นโอโรเน่ ของเอราวัณหรือในส่วนของทุกๆบริษัทก็จะมีอยู่ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เรานำมาใช้เพื่อป้องกันโรคทั้งในส่วนของจุดสลายจุดสนิมราใบติดและก็ยังมีส่วนในการปกป้องคุ้มครองพืชไม่ให้เสียหายจากเชื้อราต่างๆเขาจะต้องเกิดในสภาวะที่ฝนตกฟ้าปิด แสงแดดไม่มีฉะนั้นเราก็จะอาศัยโอกาสในช่วงนี้แหละครับทำการพ่น ประเด็นที่เราต้องทำความเข้าใจนิดนึงคือถ้าเป็นในอดีตเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่สองเงื่อนไขคือ เราไม่ควรไปใช้ร่วมกับปุ๋ย ทางใบ แต่ในทางวิชาการ เขาระบุไว้ชัดเจนว่ากรณีสารในตระกูลคอปเปอร์ไม่ควรไปร่วมกับในตระกูลปุ๋ยโดยเฉพาะปุ๋ยที่มีตัวกลางสูงอย่างเช่นฟอสฟอรัสนะครับแต่ถ้าเรามีเหตุผลมีความจำเป็นเราก็สามารถดำเนินการได้เพียงแต่ว่ากระบวนการเราก็เลือกเอาในส่วนของสูตรปุ๋ยที่มีตัวฟอสฟอรัสต่ำๆหรือในกระบวนการผสม ในส่วนของต่อมาในเงื่อนไข ในการพ่นนั้น พี่รัศกรคงจำกันได้ครับว่าถ้าทุเรียนเพิ่งเริ่มแตกใบอ่อนใบยังเป็นหางปลาเพิ่งเริ่มคลี่เราจะรออีกสักนิดหนึ่งดีกว่าไหม ถูกต้องครับ เพราะหนึ่งเนี่ย ปฏิกิริยาของสารในตระกูลนี้บางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบต่อใบอ่อนที่เป็นใบขนาดเล็ก ประการต่อมาคือเชื้อเขายังไม่มีการระบาด ครั้นพอใบเขาเริ่มกลางเต็มที่ แล้วเราเอาสารเคมีไปพ่นยึดพื้นที่ ของใบรุ่นใหม่ทั้งหมด โอกาสที่เชื้อจุดสลายหรือจุดสนิมหรือเชื้อราใบติดจะมาระบาดก็จะไม่เกิดขึ้นนี่คือเหตุผลสำคัญนะครับว่าทำไม ใบพึ่งคลี่เนี่ยเราไม่ควรพ่น เราไม่ได้มองประเด็นเรื่องของความเป็นพิษเรื่องของความร้อนของสารเคมีอย่างเดียวเราต้องมองถึงประสิทธิภาพ หมายความว่าสารเหล่านี้เขาพ่นตรงไหนเขาจะอยู่แค่ตรงนั้นไม่มีการเคลื่อนย้ายเพราะฉะนั้นโดยสรุปในคำถามตรงนี้ผมก็อยากจะฝากว่า เราควรดำเนินการพ่นเมื่อใบของทุเรียนนั้นกลางเต็มที่แล้วจะ ใบอ่อนหรือจะใบเพสลาดท่านสามารถดำเนินการพ่นได้ทั้งสิ้นนะครับนี่เป็นคำตอบจากคำถามที่ถามมา ในเช้าวันนี้ ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ทราบไหมว่าก่อนที่พืชจะผลิตดอกออกผลได้นั้น พืชจะต้องใช้เวลาในการสะสมความสมบูรณ์อย่างเพียงพอ โดยการสร้างใบใหม่เพื่อใช้เป็นพื้นที่ผลิตและสะสมพลังงาน และหากความสมบูรณ์เพียงพอแล้ว พืชไปกระทบกับสภาพอากาศที่เหมาะสม ต้นที่สมบูรณ์จะออกดอกได้เร็วกว่าและมากกว่า ดังนั้นชาวสวนจึงควรให้ธาตุอาหารทางระบบราก เพื่อให้พืชได้สะสมความพร้อม โดยการราด ที เค ซอ หนึ่ง และ ที เค ซอ สอง อย่างละ ห้าสิบ ซีซี ต่อต้นต่อใบอ่อนหนึ่งรุ่น จะช่วยส่งเสริมการออกดอกได้เร็ว และไม่พบปัญหาดอกฝ่อดอกร่วงอีกด้วย
ที เค ซอหนึ่งและ ที เค ซอสอง อาหารเสริมทางดินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ใช้สีในก้อนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ สีเนอก้อนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้สีเนอก้อนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้สีเนอก้อนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ เนื้อหาสาระพืชเศรษฐกิจของเรานั้นก็จะเป็นส่วนของลำไย และในประเด็นลำไยนั้น ผมก็ได้นำเรียนพี่น้องเกษตรกรมาตลอดว่าลำไยยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ ยังเป็นพืชที่เรามีอยู่แล้ว และเขาก็ยังสามารถที่จะก่อให้เกิดรายได้ กับเราในฐานะที่เป็นเจ้าของสวนเป็นผู้จัดการฟาร์ม เราก็จะต้องวางแผนในระบบการผลิต เพราะว่าในกระบวนการผลิตลำไยของเอ่อภาคตะวันออกนั้นเป็นการผลิตเพื่อการส่งออก นั่นหมายความว่าลำไยจะต้องออกเก็บเกี่ยวในเวลาที่กำหนด มาตรฐานคุณภาพก็จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไข คือไม่ใช่เป็นลำไยในลักษณะตกเกรดหรือว่าเอ่อลำไยที่ไปใช้ในการแปรรูป ดังนั้นในระบบของการผลิตลำไยที่ผมได้นำเรียนมาตั้งแต่เมื่อศุกร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับว่าเราควรจะหันมามองในเรื่องของการวางแผน เราจำได้ครับว่าเทศกาลสำคัญสำคัญในตลาดปลายทางประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นตรุษจีนศาสตร์จีนวันชาติจีน เทศกาลเชงเม้ง ก็ล้วนแต่เป็นช่วงที่ลำไยนั้น เข้าสู่ตลาดก่อนถึงเทศกาลประมาณครึ่งเดือน และราคานั้นก็ยังคงอยู่ในภาวะที่ดี เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดปัญหาขึ้นมาในตลอดหลายปีเนี่ยมันก็เกิดจากภัยธรรมชาติ จากความร้อน จากความแห้งแล้ง จากความหนาวเย็น จากการขาดน้ำ จากการที่คุณภาพไม่ได้ อันเนื่องมาจากเรานั้นไม่ได้ลงทุน การไม่ได้ลงทุนนั้นก็อาจจะมีเหตุผลหลายประการซึ่งผมไม่ก้าวล่วงนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องหันกลับมามองใหม่ว่าในเมื่อเรามีลำไยอยู่แล้ว และในส่วนของเทศกาลสำคัญที่ได้นำเรียนไปก็คือเรื่องของช่วงของเทศกาลเชงเม้ง ซึ่งนั่นหมายความว่าลำไยส่วนใหญ่ในภาคตะวันออกเราจะทำสารอยู่ในช่วงปลายกรกฎาต้นสิงหา ที่เป็นกระแสอยู่ในอดีตเราจำได้ครับ สิบสอง สิงหาวันแม่เป็นวันมงคลก็ทำกัน บางครั้งเจอปัญหาฟ้าฝนตกในช่วงดอกบานเราก็เลื่อนไปเป็น ยี่สิบแปด สิงหา ช้าสุดหรือไม่ทันจริงๆ ก็อยู่ที่ประมาณวันที่ สี่ กันยา นี่คือวันแห่งการทำสาร เพราะฉะนั้นสาระในวันนี้เราก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพว่ากรณีของการทำสารลำไยเนี่ยเราสามารถทำได้ทั้งใบแก่ และสามารถทำสารได้ทั้งใบอ่อน เพียงแต่ใบเหล่านั้นจะต้องมีปริมาณและก็มีคุณภาพ การจัดระยะใบหรือจัดวงจรใบนับเป็นเรื่องสำคัญ ผมได้อธิบายในสาระเมื่อศุกร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับว่าคุณภาพใบดี ดอกที่ออกมาสมบูรณ์ มีอัตราการติดสูง แต่ถ้าคุณภาพใบไม่ดี การออกดอกง่ายนะครับออกดอกง่ายจริง แต่อัตราการติดต่ำและความแปรปรวนในความเสียหาย ในการเปลี่ยนเพศก็จะสูงเช่นเดียวกันคืออัตราการติดจะต่ำ เพราะนั้นเราก็ต้องมาเริ่มโครงสร้างพื้นฐานจากใบ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็อธิบายไว้แล้วว่า เรากำหนดเป้าหมายไว้ ถ้าเรามีลำไยที่มีคุณภาพใบดีอยู่แล้วปีที่ผ่านมาไม่ได้ให้ผลผลิตปีที่ผ่านมาไม่ได้ทำสาร นั่นหมายความว่าเราจะมีพื้นฐานใบอยู่แล้วสองรุ่น เท่ากับว่าเราทำใบอีกสองรุ่นหรือแค่เพียงหนึ่งรุ่นใบ ก็สามารถที่จะมีใบครบสามรุ่นใบ เพราะฉะนั้นในภาษาที่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไยเนี่ยบอกว่าทำใบเดียว คำว่าทำใบเดียวนั่นหมายถึงว่า เรามีพื้นฐานใบเดิมอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจก่อน คือไม่ใช่ว่ามีใบ ทำใบได้ใบเดียวแล้วท่านจะทำสาร ผมเรียนนะครับว่าท่านจะไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน ดังนั้นเราก็ต้องมาดูว่า ถ้าในกรณีที่เรามีคุณภาพใบไม่ดีในประการที่สอง เราก็จะต้องสร้างใบให้ได้สองรุ่นวันนี้เราอยู่ที่เดือนเมษายน วันที่ยี่สิบหก เรามีเวลาอีก พฤษภามิถุนากรกฎาและสิงหาเรามีเวลาอีกสี่เดือน ในสี่เดือนนี้เราสามารถที่จะทำใบได้สองรุ่นใบคือสองเดือนต่อหนึ่งรุ่นใบ นี่คือแนวทางอีกแนวทางที่สองที่พี่น้องเกษตรกรต้องเห็นภาพในส่วนของพื้นฐาน ลำไยของท่านเอง เพราะฉะนั้น ในกระบวนการที่จะทำให้ลำไยที่สมบูรณ์ ใบดีอยู่แล้วได้ใบหนึ่งรุ่น กับในส่วนของลำไยที่พื้นฐานใบอาจจะไม่ดีพอ สิ่งที่เราจะไปกระตุ้นก็คือการตัดแต่ง เพราะฉะนั้นในกระบวนการตัดแต่งนั้นส่วนใหญ่เนี่ยพี่น้องเกษตรกรท่านก็จะจ้างเข้ามา หลังเก็บเกี่ยวก็จะทำการ half pruning หมายความว่าตัดหนักเลย ปรับทรงพุ่มใหม่หมดซึ่งการทำแบบนั้นเนี่ย ถูกต้องครับเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ดีแต่นั่นหมายถึงลำไยในฤดูกาลปกติต้องมีระยะเวลาห้าเดือน เราต้องมีเวลาตรงนี้ห้าเดือนในการเตรียมต้น แต่ณเวลานี้เราเหลือเวลาอีกแค่สามเดือนครึ่งหรือสี่เดือนดังนั้นเราจะไม่ตัดแบบนั้นนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของลำไยที่ มีความสมบูรณ์มีพื้นฐานใบเดิมดี การตัดแต่งก็จะตัดเบาๆตัดปลายตัดส่วนที่ไม่ดีออก การตัดเป็นการกระตุ้นโดยกระบวนการทางธรรมชาติ จำได้นะครับการตัดแต่งกิ่งก็เหมือนกับการตัดราก รากกับใบยอดมีความสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นในกรณีตรงนี้เนี่ย เราจะตัดแค่ปลายตัดบางกิ่ง ตัดเบา เราก็จะเป็นการกระตุ้นให้ลำไยแตกใบอ่อน การตัดแต่งเป็นการกระตุ้นให้แตกใบอ่อน แต่ถ้าเป็นกรณีในส่วนของลำไยที่เรามีพื้นฐานใบไม่ดีพอ ตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะตัดแต่งได้ อาจจะตัดหนัก แต่ไม่ได้หนักมากนะครับ เพื่อให้มีพื้นฐานใบเดิมเหลือสักหนึ่งรุ่นใบก็ยังดี เพื่อเป็นใบเก่าที่จะไปช่วยกระตุ้นใบใหม่ เพราะฉะนั้น การตัดแต่งเป็นหลักการที่หนึ่ง ที่จะช่วยให้กับพี่น้องผู้ปลูกลำไยเนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นใบให้แตก แล้วก็นำพาใบเหล่านั้นไปสู่เป้าหมาย ในส่วนที่สองการจัดการทางดิน การจัดการทางดินการเปิดโคนการคาดโคน เป็นส่วนสำคัญในการกระตุ้นให้รากทำงาน การใช้ในส่วนของปุ๋ยแคลเซียมไนเตรต สิบห้าศูนย์ศูนย์ ก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่ไปกระตุ้นหมวกราก หรือการใช้ยูเรียบวกกับกลุ่มอาหารเสริม ที เค พัท ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง เซอร์คอน ก็จะเป็นการกระตุ้นราก การใช้ปัจจัยในกลุ่มของ humic acid fulvic acid ก็จะเป็นปัจจัยในการไปกระตุ้นระบบรากให้หมวกรากทำงาน นี่คือปัจจัยที่สำคัญที่จะไปช่วยเสริมทางดิน จากนั้นเราก็จะเพิ่มในเรื่องของปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีนั้นท่านอาจจะเลือกได้หลายสูตรนะครับ อาจจะเป็นในส่วนของอินทรีย์เคมีก็ได้ ปุ๋ยคนเขียวนะครับ หรือจะเป็นปุ๋ยกระต่าย ปุ๋ยฟูจิเทค ปุ๋ยเรือใบไข่มุก ปุ๋ยบราวคอน หรือปุ๋ยไฮเฟอร์คอปนะครับ จากเกาหลี พี่รัศกรครับ นั่นเป็นเรื่องของการบำรุง กระบวนการเหล่านี้จะไปเสริมจะทำให้ใบเหล่านี้เนี่ย เขาพัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็ว กระบวนการจัดการ เราจะไล่เป็นลำดับดังที่ได้อธิบายมา คือตัดแต่งกิ่ง กระตุ้นราก แล้วก็เติมปุ๋ยเคมีเข้าไป รวมถึงกรณีปุ๋ยอินทรีย์ หรือจะเป็นอินทรีย์เคมี หลังจากนั้นเมื่อเกิดสภาวะการแตกใบอ่อน ปัจจัยทางใบก็จะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะไปใช้เพื่อการสนับสนุน กรณีการเลือกปุ๋ยทางใบเราอาจจะเลือกได้สอง สองสูตรนะครับ ในระยะแรกคือในช่วง สามสิบ วันแรกกับ ในช่วง สามสิบ วันหลังคือ สามสิบ วันไปถึง หกสิบ วันเนี่ยเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างเช่น ในช่วงแรกเราอาจจะใช้ปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูง อย่างเช่นอาสามสิบ สิบสอง สิบสอง หรือท่านจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอบวกยูเรียเข้าไปอีกสองขีด ถัง สองร้อย ลิตรเราก็ใส่สองขีด ถ้าเป็นถังพันลิตรเราก็ใส่หนึ่งกิโล เราก็เติมสารสกัดจากสาหร่าย คือเป็นสาหร่ายล้วนๆนะครับ ก็จะเป็นอย่างเช่นสาหร่ายอันก้า สาหร่ายอันจินิน นี่คือยกตัวอย่าง หรือสาหร่ายต่างๆ ในกลุ่มของธาตุอาหารก็จะเป็นธาตุสังกะสี ปัจจัยที่ไปกระตุ้นอีกตัวหนึ่งก็คืออะโทนิกที่จะไปเพิ่มปริมาณใบ ในส่วนของกลุ่มปัจจัยที่ควรจะเติมเข้าไปในการควบคู่กันตรงนั้นก็คืออาหารเสริมครบสูตร ซึ่งประกอบไปด้วยเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสหรือธาตุอาหารหรือที่เราเรียกว่าจุลธาตุ อันนี้ก็คือในช่วงระยะ สามสิบ วันแรก หลังจากนั้นเมื่อผ่านเดือนที่หนึ่งเข้าสู่เดือนที่สอง เราก็อาจจะปรับเปลี่ยนสูตรปุ๋ยมาเป็นสูตรเสมอ จะเป็นในส่วนของปุ๋ยทางใบต่างๆ จะเป็นปุ๋ยไฮพาวเวอร์นะครับ จะเป็นในส่วนของไบโอเมอร์ ปุ๋ยมามิโกร ปุ๋ย ชาลี ปุ๋ยนูเทคบาลานซ์ คือในทุกๆบริษัทจะมีปุ๋ยทางใบอยู่แล้ว เราก็เลือกสูตรเสมอ อาหารเสริมครบสูตร จากนั้นเนี่ยจะมีตัวหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรมีการตั้งข้อสงสัยก็คือแคลเซียมโบรอน พี่น้องเกษตรกรครับ ผมเรียนอย่างนี้ว่า กรณีของแคลเซียมโบรอนนั้น เราอาจจะยังไม่ใช้ในใบที่หนึ่งก็ได้ เราจะประหยัดต้นทุน เราจะไปใช้ในใบที่สอง หมายความว่าถ้าเป็นลำไยใน ชุดที่เราทำใบเดียว แคลเซียมโบรอนนับจะเป็นปัจจัยที่สำคัญ แต่ถ้าในกรณีที่เราทำลำไยสองรุ่นใบ ใบรุ่นที่หนึ่งเรายังไม่ใช้ก็ได้ เราไปใช้ในใบรุ่นที่สอง นี่เป็นประเด็นนะครับที่อยากจะฝากไว้เพื่อที่อาจจะช่วยในการลดต้นทุน ในด้านของ การทำใบนั้นเราจะทำใบให้ใหญ่ให้กว้างให้หนา การพัฒนาใบจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือ สามสิบ วันแรกเนี่ย เป็นการเพิ่มปริมาณใบเพิ่มความกว้างเพิ่มความยาว อันนั้นคือเพิ่มขนาด แต่พอ สามสิบเอ็ด วันไปถึง หกสิบ วัน ก็จะเป็นเรื่องความหนาเพิ่มความแก่เพิ่มความแข็งแรงเพิ่มสีเขียว กรณีแมกนีเซียม ท่านอาจจะเลือกใช้ได้ ถ้าท่านมีอยู่หรือท่านต้องการที่จะเพิ่ม ความ แก่ความเขียวเข้ม ในกรณีที่ในใบที่สอง เพราะฉะนั้นในกรณีตรงนี้เนี่ยแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมจึงกลายเป็นปัจจัยที่จำเป็นในใบชุดสุดท้ายก่อนการออกดอก แต่อาจจะไม่จำเป็นในช่วงแรก เราก็ใช้ใช้สูตรรวมนะครับ อันนี้คือกรณีการจัดทางใบ ในการใช้ปัจจัยทางใบนั้น ให้เข้าใจว่าเราต้องการใบให้มีพื้นที่ที่เป็นโรงครัวที่สำคัญที่สุด ดังนั้น ในสูตรสำเร็จของการจัดการใบเนี่ย มันจึงอาจจะแบ่งเป็นสองรุ่น สำหรับลำไยสองใบ แต่ถ้าหากว่าเป็นการตัดทำลำไยใบเดียว เราก็จะต้องปรับเปลี่ยนนะครับมาเป็นอีกสูตรหนึ่ง ผมยกตัวอย่างเช่น ในส่วนของ ช่วงเดือนกรกฎาหรือสิงหาเป็นเดือนที่เราจะทำสาร ซึ่งนับว่าเป็นใบสุดท้าย ดังนั้นในกรณีใบสุดท้ายเหล่านี้เนี่ย สูตรปุ๋ยก็อาจจะเป็นสูตรที่มีความแตกต่างกัน เป็นเรื่องของเทคนิคแล้ว ถ้าพี่น้องเกษตรกรจะทำสารลำไยในเดือนกรกฎาปลายหรือสิงหา กับในส่วนของเอ่อบางสวน จะเป็นในส่วนของ ใบอ่อนบางสวนจะเป็นใบแก่ ถ้าเราย้อนข้อมูลกลับไปในสาระตรงนี้ผมเคยอธิบายไว้แล้วว่า มันก็เปรียบเสมือนกับการจัดระยะใบ พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในแปลงของท่านจะต้องเป็นผู้คำนวณครับว่าจากในส่วนของเอ่อวันนี้ไปจนถึงเดือน ที่เราจะทำสารเนี่ย สมมติว่า เดือนหน้า พฤษภาแตกใบอ่อน มิถุนาใบเพสลาด กรกฎาแตกใบอ่อน สิงหาใบเพสลาดทำสารได้พอดี นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าในส่วนของบางครั้งมันไม่ได้เป็นไปดัง ลูกคิดนะครับ เราอาจจะต้องไปเจอปัญหาว่าในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย มีทั้งใบอ่อน มีทั้งใบแก่ กรณีที่เป็นใบสอง รุ่นที่อยู่ในแปลงเดียวกันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่า พี่น้องเกษตรกรจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจในตรงนี้ ว่าเราจะเดินหน้าต่อ หมายความว่า เราจะไปเร่ง ให้ใบอ่อนเป็นใบแก่ นะครับเราก็จะต้องป้องกันใบแก่ไม่ให้แตกใบอ่อน ในภาษาเทคนิคตรงนี้พี่น้องชาวสวนลำไยก็จะเรียกว่าบ่มใบ หมายความว่าในแปลงลำไยของเรา ในเดือนกรกฎามีใบอ่อนเราก็ต้องเร่งให้แก่ในส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองใบที่แก่แล้วเราก็จะต้องป้องกันไม่ให้เขาแตกใบอ่อน เพื่อที่จะรอให้ทั้งแปลงเนี่ยมีลักษณะใบเพสลาดแล้วก็ใบแก่เราก็จะได้ทำสาร เป็นลักษณะเดียวกัน อันนี้คือกรณีหนึ่ง หลายท่านอาจจะสงสัยอ่ะการทำสารลำไยใบอ่อนกับใบแก่มันต่างกันเหรือต่างกันนะครับต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่อัตรา คือถ้าการทำสารลำไยใบแก่เนี่ยเราจะใช้สามร้อยกรัม ต่อน้ำสองร้อยลิตรบวกกับ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก ในอัตราเท่ากัน อันนี้คือใบแก่เราจะพ่นสามครั้งทุกห้าวัน แต่ถ้าในกรณีที่เป็นใบอ่อน เราจะใช้อัตรานี้เนี่ยมันอาจจะเป็นพิษ กับในส่วนของลำไยคือใบลำไยของเราและยิ่งถ้าเราไปปั๊มพ่นแรงมันก็จะกลายเป็นพิษขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นกรณีลำไยใบอ่อนจึงกลายเป็นว่าเราจะใช้สารลำไยในอัตราสองร้อยกรัม ต่อน้ำสองร้อยลิตรร่วมกับสารในกลุ่มของ ตัว ไทโอยูเรีย อีกสองร้อยกรัม สารลำไยสองร้อยกรัมไทโอยูเรียสองร้อยกรัม ดำเนินการพ่นห้าครั้ง ทุกสามวัน การพ่นเช่นนี้เนี่ยเพื่อลดความเป็นพิษของสารลำไยและทำให้ลำไยได้รับสารต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นความต่างมันอยู่ตรงนี้ กรณีที่เราจะมีการจัดใบให้เข้ามาอยู่ตรงกลางคือใบอ่อนก็ทำให้เพสลาดใบแก่ก็ป้องกันให้แตกใบอ่อนเพื่อที่จะทำสารครั้งเดียว ในสูตรเดียวกันภายในแปลงอันนี้ก็คือ เหตุผล แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆล่ะ ถ้ามันไม่ได้จริงๆนั้นเราก็ปรับ วิธีการพ่นใหม่ ใบแก่เราก็พ่นสูตรใบแก่ ใบอ่อนเราก็พ่นสูตรใบอ่อน ถ้าเราทำเช่นนี้ได้ความต่างของลำไยในการออกดอกอาจจะแตกต่างกันนะครับแต่ท้ายสุดเนี่ยเราก็จะเก็บเกี่ยวใกล้เคียงกัน ไม่ได้แตกต่างกันนะเพราะว่าหลังจากที่ทำสารไปครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนสิบวันโดยประมาณ ถ้าไปเจอหนาวก็เจ็ดเดือนยี่สิบวันหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าเราก็สามารถที่จะ ทำได้ ถ้ากรณีที่เราจัดใบไม่ได้แต่ถ้าเราทำได้หมายความว่า ทั้งแปลงเนี่ยเป็นใบในรุ่นเดียวกันก็จะทำสารวิธีเดียวกัน ดังนั้นการจัดวงจรใบจึงกลายเป็นเรื่องสาระสำคัญในการวางแผนในช่วงเดือนกรกฎาปลายถ้ายังไม่ได้ก็ไปถึงสิงหาสิงหาสิบสองสิงหาสิบสิงหาไม่ได้ก็ไปยี่สิบกว่าสิงหาหรือช้าที่สุดก็ไม่เกิน วันที่สี่หรือห้ากันยายน ซึ่งสี่หรือห้ากันยายนเนี่ยเราอาจจะต้องเร่งสปีดติดเทอร์โบเพื่อที่จะเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวให้ทันการตลาดนะครับนี่คือการจัดในส่วนของแผนคือวงจรใบสำหรับลำไยในชุดเทศกาลเชงเม้ง สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันทุกๆท่านสวัสดีครับ